ทำเอากรี๊ดสนั่นทั่วประเทศ แอนโทเนีย โพซิลสามารถเข้ารอบ 20 คนสุดท้าย Miss Universe 2023 แฟนนางงามรอลุ้นมง 3 เดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับรอบตัดสินจากการประกวด Miss Universe 2023 ครั้งที่ 72 ที่จัดขึ้นณประเทศเอลซัลวาดอร์ที่เหล่าบรรดาแฟนนางงามและผู้คนทั่วโลกตั้งรอคอยและลุ้นไปพนอมกินว่าปีนี้ 2023 สาวงามจากประเทศไหนจะสามารถคว้ามงกุฎไปครองขณะที่แฟนนางงามไทยก็พร้อมส่งกำลังใจให้ แอนโทเนีย โพซิลตัวแทนจากประเทศไทยให้คว้ามงสามกลับประเทศให้ได้ แอนโทเนียเข้ารอบ 20 คนสุดท้ายล่าสุดในการประกาศผลรอบ 20 คนสุดท้าย การประกวด Miss Universe 2023 แอนโทเนีย โพซิลก็สามารถผ่านเข้ารอบได้สำเร็จโดยเธอเข้ารอบเป็นคนที่ 7 ท่ามกลางกรี๊ดจากแฟนนางงามจากหน้าเวที และเสียงเชียร์จากแฟนนางงามชาวไทยที่ดังกึกก้องไปทั่วประเทศเพื่อรอลุ้นคว้ามงสามกันต่อไป